สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมครับวันนี้มา พบกับผมชัยน้อยอีกครับผมวันนี้จะมาแนะนำวิธี มัดยางเส้นใหญ่เนาะมัดยางเส้นใหญ่ยังไงให้แข็งแรงนะครับผมยาง เส้น 13-14 มิลนะครับดูเล็กๆแบบนี้นะครับผม จะ ถ้ายางใหญ่ 13-14 มิลก็ไม่แนะนำให้ ใช้มือดึงเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะหลุดได้นะครับเพราะว่ามัน แข็งยางแข็งแล้วก็ แรงดึงเราอาจจะไม่ถึงนะครับผม ถ้า แรงดึงดีก็ได้ครับเพราะว่า บางทีเราก็ เชือกมันเส้นเล็กเราก็เจ็บมือนะครับผมเดี๋ยวจะพา มาดูวิธีแนะนำนะครับผมว่ามัดยังไงให้แน่นนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นเชือกที่จะ เกี่ยวลูกดอกของเรานะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นก็มาขอด หัวก่อนนะครับ วิธีขอดหัวนะครับผมจับอย่างนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็ม้วนนะครับ ม้วน ครับเอาสักสองรอบนะครับ ดีสุดเอาให้สองรอบเลย ทีนี้เราก็ดึงนะครับ ถ้ามีครีมก็ดึงตรงนี้ครับ ครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับผม ครับ หมุนรอบขึ้นไปเลย มาได้สองรอบแล้วก็ หมุนลงมาเลยครับ โอเคครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มายัดเข้ายางนะครับผม อันนี้ให้นำเฉพาะ ยางใหญ่นะครับผม ยางเส้นใหญ่ๆมัด ยังไงให้แข็งแรงหนึ่งยังไงก็ไม่หลุดนะครับแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ดันขอดหัวเข้าไปครับประมาณสัก1 เซนหรือเซนครึ่งไว้ก่อนก็ได้ครับแต่เราจะไม่มัดถึงตรงนั้นครับเราจะ มัดประมาณครึ่งเซนนะครับผมโอเค ครับ เชือกผมเตรียมมา2อย่างนะครับ จะมัดให้ดู ครับ อันนี้เส้นเล็กนี่เป็นด้ายถักแหนะครับผมด้ายถักแหเบอร์12นะครับ เส้นนี้เป็นด้าย ถักสวิงนะครับผมอันนี้เป็นเบอร์15นะครับผมที่ผมซื้อมา ครับแล้วก็เราก็มาขอดตรงนี้ก่อนนะครับ กล้องก็อาจจะมุมแคบนิดนึงนะครับ ครับ เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้ หลักการนะครับถ้าทางนี้มันพับยากนะครับเราก็พับเข้าข้างในก็ได้ครับผมครับ พับเข้าข้างในแล้วก็ทีนี้เราก็จะ ม้วนกลับนะครับ โอเคอย่างนี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็ไป คล้องใส่ยางเลย สอดใส่ยางเลยครับ ครับก็เลื่อนไปตรงที่เราจะมัดนะครับ จัดเส้นให้เรียบร้อยสักหน่อยนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ เนี่ยครับ ครับเป็น ใช้อะไรก็ได้ครับตะปูก็ได้ครับผมมาตอกลงแล้วก็ เอาตรงนี้มาคล้องนะครับผม นี่เราก็จะไม่ได้ดึงแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีที่ยึดเนาะ แล้วก็ ดึงนะครับ ดึงแล้วก็หมุนหมุนหมุนอย่างนี้เลยนะครับ ครับ ทีนี้ก็แน่นแล้วนะครับผม ยังไงก็ไม่หลุดแล้วก็ เราก็อ้อมไปมัดกับเชือกตัวนี้นะครับ ครับเชือกตัวนี้ ดึงหนึ่งรอบก่อน แล้วก็ทีนี้มา นี่นะครับสอดเข้านี้นะครับ สอดเข้านี้แล้วก็ วนอีกรอบหนึ่งครับผม ทำเหมือนกันขั้นตอนที่แรกครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย ครับ มีแรงดึงไปที่นี่ครับ ยังไงก็ไม่หลุดครับผม ครับ มาอีกฝั่งหนึ่งผมจะทำเป็นด้ายเล็กให้ดูนะครับเหมือนกันครับผม อันนี้ยาง14รูเล็กนะครับผม ครับมัดยางนะครับก็คือไอ้เส้นยาง <coughs> เส้นได้อยู่ด้านใต้นะครับแล้วก็ หัวไปซ้ายนะครับผม แล้วก็ซ้ายข้ามมาครับผม แล้วก็มาลอดตรงนี้นะครับ ลอดตรงนี้ แล้วเราก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นสี่แยกอยู่ตรงนี้นะครับมาสอดเข้ามานี้เลย ครับ ก็เลื่อนไปครับผมตรงที่เราจะเอานะครับ ได้ตำแหน่งแล้วเราก็ดึงไว้สักหน่อยแล้วก็ มาคล้องใส่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็หมุนเหมือนเดิมนะครับ ดึงไปด้วยหมุนยางไปด้วยนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงหมุนขึ้นหมุนลง นะครับ ก็จะได้แน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ครับผม พอได้ที่แล้วเราก็ มามัดใส่ตัวนี้เหมือนเดิมครับ ตัดทีนี้ก็ตัดนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ดึงไปเลยทีนี้มีแรงดึงนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะเกี่ยวกับทุกท่าน ที่ซื้อยางเส้นใหญ่ๆไปนะครับ ก็แนะนำให้ใช้สูตรนี้ครับผม ยาง 11-12 มิลแล้วก็ ใช้มือก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าเป็น 13-14 มิลที่รูเล็กๆแบบนี้นี่ ต้องทำแบบนี้ครับผมถึงจะแน่นนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ